สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือหน้าหนึ่ง Spring News นะครับในยามดึกพาดหัว ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับรู้ได้รับชมก่อนใครก่อนที่จะไปเปิดหัวดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ฉบับวันรุ่งขึ้น วันนี้อังคารที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันประชุมครม.ครับคุณประชาไทยครับ
ครับคุณพัชระฮะก็ก่อนที่เราจะไปพาดหัวข่าวข่าวใหญ่ๆวันนี้โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยนะฮะนะครับคงว่ากันทั้งคืนเลยนะครับมีเรื่องร้อนๆเข้ามาด้วยนะฮะแต่ว่าเราพาดหัวข่าวเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ไปเมื่อคืนนี้ นะฮะ
เรื่องบิ๊กป้อม
เรื่องบิ๊กป้อม
ยอม
ยอม
จะถาม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก่อนทุกครั้งที่จะส่งชาวจีน
ฮะ ครับ
กลับประเทศจีน
ฮะอันสืบเนื่องมาจากมิสเตอร์กลินเดวี่นะฮะเอกอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทย
ฮะ ครับ
นะฮะไปตีท้ายครัวนายกลุงตู่
แล้วรู้สึกวันนี้ นายกลุงตู่ได้ยินที่
ฮะ
คุณประชาไทยพูดเมื่อคืน
ครับมาแล้ว
บอกว่ายู เอ็น ไม่ใช่พ่อ
<laughs> วันนี้นายกลุงตู่นะฮะ
ครับ
มาโต้ ยู เอ็น แล้วนะครับอ่าก็บอกว่านายกโต้
อ่าฮะ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ไม่รู้เรื่องส่งจีนกลับซัดแกล้งไม่เข้าใจไทยอ่าเป็นยังไงฮะ
อืม
อันนี้แค่ข่าวย่อยนะเรียกน้ำย่อยนะ
อันนี้เรียกน้ำย่อยเหรอครับ
เรียกน้ำย่อยยังไม่ใช่หัวใหญ่นะฮะ
โอ
เอาแค่เรียกน้ำย่อยเพราะว่านักข่าวนี่ไปถามนายกเลยนะฮะว่า
้ อ่าฮะ
เอ๊ะตกลงการส่งนะครับชาวจีนสองคนกลับประเทศจีนเนี่ยเรื่องมันไปยังไงมายังไงซึ่งนายกก็เลยอธิบายอย่างนี้นะครับนายกบอกว่านะฮะการที่ทางการไทยเนี่ยนะครับได้พบคนเหล่านี้สองคนนะฮะ
อืม ครับ อืม
คือ มีหมายจับมาจากประเทศต้นทางหมายถึงมาจากประเทศจีนแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าเดินอยู่ดีๆก็ไปสะกิดให้จับนะ
อืม
นะฮะมีหมายจับมาแล้วแล้วเราก็จับมาแล้วก็มาตรวจสอบดูนะครับแล้วก็เช็คไปทางประเทศต้นทางว่าตกลงชาวจีนสองคนนี้เข้าเมืองมายังไงอะไรยังไงในเบื้องต้นเนี่ยเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะพอตรวจสอบไปยังประเทศจีนปรากฏว่ามีหมายจับอีก ดังนั้นนะครับของเราเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่งชาวจีนสองคนนี้กลับไปยังประเทศจีน อันนี้คือคำอธิบายของนายกรัฐมนตรีของเรานะครับไปฟังเสียงนายกลุงตู่พูดกันชัดๆเลยครับ
ครับ
ใส่ในเรื่องของกระบวนการ อ๋อมันอธิบายแล้วเนี่ยเขาอธิบายแล้วเขาไม่เขาเขาคืออย่างนี้ดูต้องเข้าใจแล้วไอเหตุผลที่ผมสอบนะ คนเหล่านี้ไม่ได้ไปอยู่ดีไปเดินไปสะกิดไอ้นี่มาจับไม่ใช่ เขาก็จับทั่วไปไปเจอไอ้สองคนนี้เข้ามาปรากฏว่าพอจับเข้ามาแล้วมันก็อยู่ในการควบคุมของสตม ใช่ไหมกฎหมายเราคือกฎหมายของการหลบหนีเข้าเมืองเมื่อถึงเมืองก็ต้องตรวจสอบต้นทางมาจากไหนเป็นคนของชาติไหนต่างๆมีหมายจับหรือเปล่าเพราะเอิญไม่มีหมายจับของต้นทางเขามาอ่าเขาขอมาก็ต้องส่งเข้าไป แต่เรื่องของการ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เขาไม่รู้เรื่อง ปรากฏว่ามันมีกระบวนการตรงเนี้ย ที่เอาชื่อเหล่านี้ไปใส่ในเรื่องของกระบวนการกันเป็น พี โอ ซี People of Concern อยู่ในรายชื่อ แล้วหาประเทศไปอยู่ได้ภายในสองสามวันน่ะมันเป็นไปได้ไหมเนาะ นั่นแหละคือสิ่งที่พูดข้อเท็จจริงกับเขาฟังเขาก็เออเขาแรกก็บอกบอกเขาทราบด้วยแล้วกัน แต่เวลาเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยท่านอย่าลืมว่าเขาพูดหลุดหลักการเขาไม่ได้อยู่แล้วประเทศพวกนี้นะ ผมเพียงแต่ว่าขอให้ใครไม่เข้าใจผมช่างเถอะ ขอให้คนไทยเข้าใจผมว่าผมทำเพื่อท่านทั้งนั้นเพื่อเพื่อประโยชน์ของชาติ กฎหมายของไทย หรือจะเอาไงก็ได้ใครจะมาจะไปก็เอาใครอยากได้ก็เอาไปก็เหรอหรือไม่ต้องไปจับมันดีกว่าง่ายสุดจะไม่มีปัญหาไง หืมให้มันอยู่พักคอยไป เป็นสถานที่เพาะบ่มไปอะไรไปเป็นฐานการส่งค้ามนุษย์ไปเอาไหม เอาไหม
เป็นยังไงบ้างครับพี่หมูพัชระ
เอาไหมล่ะ
เอา
ปประชดประชด
ยู เอ็น ไม่ใช่พ่อเฮ้ย
<laughs>
นายกลุงตู่ยังบอกด้วยนะครับว่า
อ่า
การส่งตัวกลับนี่ต้องกำชับว่าหากส่งตัวไปแล้ว ตามกฎหมายที่มีอยู่ก็ขอให้ดูแลอย่างดี
ครับ
อย่าไปละเมิดสิทธิมนุษยชน
ส่งดีๆ
ซึ่งทางการจีนเขาก็รับปาก
อ่า
นะฮะว่าส่งไปแล้วเนี่ยคุณจะไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเขานะ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะซวยเอา
ครับ
ทางการจีนก็รับปากแล้วนะครับนายกบอกว่าชี้แจงไปหมดทุกอย่างแล้วใครไม่เข้าใจช่างมัน
อืม อืม
ขอให้คนไทยเข้าใจผมก็พอ
เอ๊ะ แล้วเวลาพาดหัวจะพาดหัวแบบนี้ดีไหม
ดีดียังไงฮะเอาเอาลองลองลอง
ยู เอ็น เอส
ลองฮะ
ซี อาร์ ช่างมัน ได้ไหม
ชช่างมันฉันไม่แคร์
ช่างมัน ยู เอ็น เอส ซี อาร์
<laughs> ช่างมันฉันไม่แคร์
ก็ไม่เชิงหรอกครับก็คือก็เป็นประมาณว่าพูดอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ครับ ฮะ
แต่บังเอิญว่าไปกระทบชิ่งอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะพาดหัวแนวนั้นก็ได้
อืม ฮะ
ว่าช่างมัน ยู เอ็น เอส ซี อาร์
ครับ
นะฮะขอให้คนไทย
อืม
รู้เรื่องกันกับผมก็พอแล้ว
คือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าพอจีนมาปุ๊บไทยมาแล้วก็ส่งกลับไม่ใช่
ครับ อืม
นะครับมันมีหมายจับของจีนอยู่
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องส่งกลับให้จีนนะทีนี้ยกก็ย้อนถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเกิดที่บ้านเมืองเขาล่ะ
อืม อืม
เกิดที่อเมริกาล่ะ
ครับ
นะครับเวลามีใครต่อใครไปเนี่ยเราขอให้เขาส่งเขาส่งไหม
อืม
อ่าแล้วมีใครไปพูดไปด่าอะไรไปว่าอะไรเขาไหม
ฮะ
ก็ไม่นะครับนี่ก็คือคนไทยขอให้เข้าใจประเทศไทยแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ อ่า อ่าฮะอันนี้เราไม่มีพาดหัวใช่ไหม
อ่าไม่มี
อ่าเรื่องนี้เราไม่มีพาดหัวใช่ไหม
ของเรามันข่าวย่อยเรานี่
เออข่าวย่อยใช่ไหมอ๋อ
ฮะอันนี้เป็นการเรียกน้ำย่อยเฉยๆ
เรียกน้ำย่อย
สังเกตไหมนายกลุงตู่สวมเสื้อเหมือนเรา
ครับ
นะฮะเพราะว่าตอนเช้า
ฮะ
นายกลุงตู่ไปปั่นจักรยาน
นำครม.ก่อนประชุมครม.
ครับ ฮะใช่
ปั่นจักรยานรอบทำเนียบรัฐบาล
เป็นการซ้อม
ซ้อม
นะฮะ fit and firm นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าใกล้วันแล้ววันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้
อืม อืมฮึ
ฮะครม.ก็จะได้นำทีมปั่นจักรยานกัน
ครับ
นายกบอกว่าโอ้ยปั่นรอบทำเนียบรัฐบาล
เห็นว่าปั่นหลายรอบอยู่
หลายรอบฮะเพราะว่าคือปั่นครั้งแรกเนี่ยตอน
อืม
Bike for Mom เนี่ยนะฮะนายกก็ยังฟิตอยู่
อ่า ครับ
นะฮะพอมาถึง Bike for Dad เริ่มหอบเหนื่อย คือ
อ๋อนั่นคุณประชาไทยมั้ง
<laughs> นายกก็บอกว่าเออมันเริ่มจะแบบแบบคนเราก็ต้องเพลียๆบ้างทำงานหนัก
<laughs> อ่า พลเอกประยุทธ์ยังฟิตอยู่
ยังฟิตอยู่ยังฟิตอยู่นะฮะ
อืมครับ
อ่ะทีนี้ไปดู
อ้าว
ข่าวพาดหัวของเราเลยนะครับ
ครับฮะ
ในคืนนี้ คืนนี้เนี่ยเราว่าด้วยเรื่องของอุทยานราชภัฏ
ก่อนเป็นเรื่องแรก
กลับมาเป็นเรื่องร้อนอีกแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าทางลุงป้อมนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
บอกว่าให้กระทรวงกลาโหมตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ
อืม
นะฮะแล้ววันนี้นักข่าวก็ไปรอแล้วรอแล้วรอเล่าว่าบิ๊กโด่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแล้วก็อดีตผบทบบอกว่าจะแถลงสิบโมง
ครับ
ปรากฏว่าไม่ได้แถลง
อืม
มีแต่โฆษกกระทรวงกลาโหมออกมาชี้แจงแถลงไข
ครับ
ในขณะที่นายกลุงตู่บอกว่าให้สื่อเบาๆหน่อยได้ไหม
อืม
อย่าขยายความมากกว่านี้ได้ไหม
เพราะ
เรื่องอุทยานราชภัฏ
ฮะ
นะฮะนายกบอกว่าเดี๋ยวมันจะลามไปสู่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งมันไม่เกี่ยวกันนะฮะเมื่อเป็นแบบนี้แล้วพี่หมูพัชราจะพาดหัวข่าวยังไง
อ่า อ๋อก็ต้องมีพาดหัวสิครับอันเนื่องมาจากประเด็นแรกเลยก็คือกองทัพบกได้ตั้งกรรมการสอบแล้ว
ครับ ครับ
แล้วผบทบบิ๊กหมูพลเอกธีรชัยนาควานิชก็ได้มาแถลงให้สัมภาษณ์
ครับ
กับผู้ข่าว
อืม
อธิบายแล้วบอกไม่มีทุจริต
ฮะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว
เรื่องมันก็ควรจะจบ
ครับ
ในกองทัพบกเพราะก่อนหน้านั้นทั้งบิ๊กป้อมทั้งบิ๊กตู่ก็บอกว่าเป็นเรื่องของกองทัพบก
ฮะ
ซึ่งควรจะจบแต่ปรากฏว่าไม่จบอันเนื่องมาจากว่าวันนี้ทางบิ๊กป้อมเนี่ยบอกว่าได้สั่งให้กระทรวงกลาโหมเนี่ย
ครับ ครับ
ไปตั้งกรรมการสอบสิ
อ่า
อีกทีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าบิ๊กตู่ก็รู้เรื่อง
ครับ
ในการตั้งกรรมการสอบนี้ก็เท่ากับว่าน่าจะมีการได้พูดคุยกันหารือกันแล้ว
ครับ ฮะ
ว่าดูท่าแล้วเนี่ยอันเนี้ยจะต้องมีการตั้งกรรมการอีกชุดหนึ่งแล้วไปสอบเอาความจริงออกมา
ครับ
คล้ายๆกับว่าเรื่องนี้กระเพื่อมค่อนข้างเยอะ
เอามันก็มีแรงกดดันมาจากภายนอก
กระเพื่อมค่อนข้างใหญ่
อ่านะฮะ
ดังนั้นผมจึงพาดหัวว่าอย่างนี้ครับ
ว่า
บิ๊กป้อม สั่งกลาโหมสอบ ราชภัฏกระเพื่อมหนัก ประยุทธ์ไฟเขียวปปช สตงสอบ
โอ้
จริงๆแล้วอันนี้ต้องบอกว่าบิ๊กป้อมสั่งกหอสอบราชภัฏนะครับ
อืม
กระเพื่อมหนักนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้หมายความว่าราชภัฏกระเพื่อมหนักใส่ประโยคเข้าไปผิดในความหมายผิดเลย
ฮะ ครับ
นะฮะ
อ่านี่ก็ใส่ประเด็นเกือบครบหมดเลยนี่
ฮะ ครับ
ผมก็ไม่ต้องพลาดแล้วเนี่ยเพราะประเด็นครบแล้วนี่
ความหมายก็คือสุดท้ายเนี่ยที่บอกว่าประยุทธ์ไฟเขียวปปปปชสตงสอบคือพลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าชุดกลาโหมเนี่ย
ครับ ครับ
ที่จะเข้าไปสอบเนี่ย อันเนี้ยถ้ามีอะไรต่อมาเนี่ยอันนี้ปปชก็จะเข้าไปสตงก็เข้าไปสอบต่อได้เลย
อ่าอ่าเขาง้างแล้ว
ครับ
ฮะปปชเขาง้างแล้วแหละ
ก็เลยเป็นที่มาพาดหัวแบบนี้แล้วคุณประชาไทยล่ะพาดหัวว่ายังไง
ครับฮะ ดูของผมนิดนึงนะฮะประเด็นจะคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับ บิ๊กป้อมสั่งกลาโหมสอบซ้ำ
โอ้
สอบซ้ำนะ
ชัดเจน
อ่าปมราชภัฏนี่ผมชอบตัวใหญ่ๆแบบนี้
อ่าฮะ
ตัวเท่าหม้อแกงเลย
ผมก็ชอบ
ฮะนายกวอนหยุด โด่งชิ่งสื่อ
โอ้ มีประเด็นมาเพิ่ม
ฮะ
ก็คือคำว่าโด่งนี่ก็คือน่าจะหมายถึงพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ
ฮะ
ชิ่งหลบสื่อวันนี้
อืม
ท่านไปต้อนรับบรรดาผบทบอาเซียน
ครับ
นะไปเยี่ยมกระทรวงกลาโหม
ครับ
นักข่าวก็เข้าใจผิดว่าท่านจะแถลงสิบโมง
ฮะ
ปรากฏว่าท่านไปแทนบิ๊กป้อม
ครับ
นะฮะพอเจอสื่อปุ๊บท่านก็หลบเลย
อืม
ท่านไม่ให้สัมภาษณ์ปล่อยให้
ครับ
โฆษกกระทรวงกลาโหมเป็นผู้แถลงนะครับอ่ะเราไปดูรายละเอียดของเรื่องนี้กัน
อืม อืม ครับ
นะฮะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไง
ครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็อยากจะให้สื่อมวลชนเนี่ยยุติการขยายความเรื่องนี้เพราะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
เป็นห่วงอยู่ว่าต่างประเทศจะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะไปโยงกันกับเรื่องหนึ่งร้อยสิบสอง
นั่นแหละ ครับ
เพราะมีกลุ่มคนที่ยังบิดเบือนข้อมูลเรื่องนี้อยู่
อืม
นะครับส่วนเรื่องของการตรวจสอบ ที่จะไป ดำเนินการนั้นกลาโหมไม่ตรวจสอบทั้งกองทัพ
ครับ
เพราะว่าการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์เนี่ยทำตามขั้นตอนกฎหมายนะฮะล่าสุดก็ตั้งกรรมการเข้าไปดูแล้วโดยกลาโหม
ครับ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยถ้ายังไงหลังจากนี้แล้วเนี่ยทางสตงกับทางปปช
อืม
จะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ยังได้
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ฮะ
มีเสียงของพลเอกประยุทธ์ในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ครับเชิญไปฟังครับ
ราชภัฏนะผมก็ขอร้องเถอะนะวันนี้มันก็อย่าไปขยายกันมากนักเลยนะก็ไปเป็นเครื่องมือให้คนหนึ่งอีกพวกหนึ่งมันก็สู้กันไปกันมาผมยืนยันว่าผมไม่ไม่ได้เข้าข้างใคร ไม่ได้ปกปิดใครทำไมผมต้องปกปิดอ่ะ นะตัวผมเองยังไม่ปกปิดแล้วผมจะปิดให้ใครทำไมเพราะฉะนั้นขอให้มองประเด็นนี้เป็นประเด็นเคสธรรมดาอันหนึ่งก็คือ ก็คือหนึ่งมันเริ่มมาจากว่ามีคนที่ใกล้ชิด สถาบันมาหลอกลวงคนข้างนอก นะในโครงการ ราชภัฏ ผมถามว่าทุกคนหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะมันก็ มีคนที่ที่ถูกร้องทุกข์กล่าวโทษเท่านั้นแหละที่ทำ นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยปิดกั้นมันจะต้องสอบคนเหล่านี้ก็สอบไปที แต่ไม่ใช่ลือทั้งกองทัพบกอะไรนี้มันไม่ใช่มันคนละเรื่องกัน นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเป็นเครื่องมือเขา แต่ทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มันก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายอยู่แต่ทุกคนก็ หมายว่าทุกคนอีกฝ่ายก็พยายามจะดึงไปเทียบเคียงอีกคดีหนึ่งไง ซึ่งมันมันคนละเรื่องคนละประเด็นกันทั้งหมดเลยนะโดยสิ้นเชิงไม่ใช่หรอก นะวันนี้ก็ไม่ได้ว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็กำลังสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนอีกระดับหนึ่ง กองทัพไปแล้วกลาโหมเข้าไปแล้วก็จบแล้วในขั้นตอนนี้ถ้า ถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงก็ปปชสตงอะไรก็ต้องสอบต่อกันอยู่แล้วล่ะไม่ต้องกลัวหรอก แต่ก็ต้องสอบในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องไม่ใช่ เละไปทั้งหมดเพื่อจะเป็นการแก้แค้นไม่ใช่เพราะผมไม่ได้แก้แค้น
อันนี้คือบางส่วนที่นายกลุงตู่ให้สัมภาษณ์
ใช่ครับ
นะฮะแต่ยังไม่หมดนะครับ
ยังฮะ
นะฮะยังเหลือพลเอกประวิตรยังเหลือโฆษกกระทรวงกลาโหมยังเหลือปปชยังเหลือพรรคเพื่อไทยที่เข้ามามาลุมมาตุ้มเรื่องนี้อีกนะฮะแต่ว่าเราต้องพักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ ฮะ
ไปดูโฆษณาแล้วจะกลับมาว่าเรื่องนี้กันต่อนะครับสักครู่ครับ
ครับ